สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์ไทยเรื่อง จิตสัมผัส DVD มี ไม่มีอ่ะ มีก็คือมีโลโก้ NDD United Light Star Production ครับก็ไม่มีรอยเลยใหม่อยู่ดูได้อย่างแน่นอน100%สองก็ พลอยไม่มีรอยเลย มันมีเรื่องย่อแปลวันที่ผลิตก็คือ มกราคม2นะ ธันวาคม 2556 เมื่อวันตั้งแต่วันที่5 ธันวาคม2510 5 ธันวาคม 2556 เมื่อช่วงกองวันเซโร่กองวันพ่อแห่งชาติหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันทสุขสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองวันรัฐธรรมนูญกองกีฬาแห่งชาติกองวันคริสต์มาสและสิ้น คุณได้ไปต่อนะครับ และวันสิ้นปี สวัสดีคลิปนี้ สวัสดีครับ